สวัสดีครับ เอ็น เจ Caster วันนี้ก็จะมารีวิว skill ต่างๆของ Seven Knights กันนะครับ เริ่มจากตัวแรกกันเลย
Those who serve the light.
นะก็โอเค ดีอยู่นะครับ ท่านี้นะฮะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่าปกตินะฮะ ฟันมาอย่างเฟี้ยว critical เอาโล่ชนนะครับ แรงอยู่นะฮะ นี่ครับท่านี้หลังจากปรับ skill ใหม่ครับ มีสามฮิตขึ้นนะครับ ดู ทำให้นะครับ เป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าสร้างความเสียหายทางกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ จำนวนสามครั้งนะครับ คือสามฮิตอย่างเมื่อกี้นะครับ ทำให้เป้าหมายหมดสตินานสอง turn แล้ว turn buff ออกไปทั้งหมดเป้าหมายนานสาม turn นะครับ เป็นการเร่ง turn ไปในตัวนะครับ คาดได้ว่า skill นี้น่าจะดีนะครับ ครับ ดูอย่าง skill นี้นะทำให้ตัวเองได้รับ buff ที่ชดช่วยลดค่าความเสียหายทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และต้านทาน debuff สอง turn นะครับ ในกรณีขจัดสถานะ daze ได้รับความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัวที่ดีนะครับ ค่อนข้างดีสำหรับสายถึกเลยนะฮะลองดูนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะครับของสายถึกเรา ดูต่อไปนะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมนะครับ โอ้ย เราจะต้องดูนี่ฮะ เขาบอกว่าจะเพิ่มพลังป้องกันให้แก่อัศวินหกทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในทีมของเรานะครับ และบล็อกและบล็อกการโจมตีทั้งหมดของที่ตนเองรับนะครับ โอเค ตัวต่อไปครับ ไอรีนครับ ท่าปกตินะ ท่า critical ครับ โอเคฮะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับ ท่านี้ครับ เขาบอกว่าสร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดหนึ่งตัว จำนวนสองครั้งนะครับ มีผลทะลุ buff เป็นการโจมตีแบบ critical นะครับ และทำให้เป้าหมายโดนไฟช็อตนานสอง turn ครับ เป็นท่าที่ค่อนข้างที่เรียกว่าดีนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนานจำนวนสองครั้งนะครับ และทำให้เป้าหมายโดนไฟฟ้าช็อตนานสอง turn นะครับ ไอรีนนี่เป็นตัวที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ดูฮะ ค่อนข้างที่เรียกว่าดีนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่อัศวินทั้งหมด และเมื่อตนเองถึงแก่ความตายจะฟื้นคืนชีพไป เอช พี ร้อยนะครับ เป็นน่าจะตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งครับ ลาเชลนะครับผม อันนับจากนี้ผมจะขอไม่ทำให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูวันหลังนะครับ โอเค สกิลนี้สร้างความเสียหายทางกายภาพ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีทั้งหมดหนึ่งตัวนะครับ ไม่สนพลังป้องกันแล้ว และเป็นการโจมตี critical ครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ สองร้อย ของพลังโจมตีทั้งหมดสามตัว แล้วค่าความเสียหายด้วยพลังป้องกันของเป้าหมาย แปดสิบ นานสอง turn สร้างความเสียหายเผาไหม้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn นะครับ นี่ก็คือเมื่อตัวเองถึงแก่ความตาย เพิ่มอัตราการเติบโตให้แก่อัศวินทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอโทษ เมื่อถึงแก่ความตายฟื้นให้ เอช พี ร้อยครับ และ skill แรงขึ้นนานสาม turn นะครับ เดลโลนนะครับ ท่านี้ทำให้สามารถมีผลทะลุ buff และก็สร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของหนึ่งตัวนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่อัศวินทั้งหมด ทำให้เป้าหมายเป็นใบ้ในอัตราสอง turn นะครับ นี่ทำให้มี buff สี่ครั้ง ผลนี้จะไม่ป้องกันและของเป้าหมายมีทะลุ buff ด้วยนะครับ เพิ่มค่าความเสียหายของอัศวินทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโจมตีพื้นฐาน cooldown skill ของตนเองจะลดลง เจ็ด วินาทีครับ รวมถึง buff ตอบโต้และ buff ความเร็วโจมตีด้วย เจฟนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดจำนวนสองครั้ง และยิ่งเป้าหมายมีน้อย สร้างความเสียหายจะเพิ่มขึ้นที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นตัวดีอยู่ โอ้ย สร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมด เมื่อโจมตีจะไม่คิดคำนวณพลังป้องกันเป้าหมายหรือทะลุ buff นะครับ สร้างความเสียหายเผาไหม้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีแก่เป้าหมายนานสอง turn ก็ตีอยู่ อันนี้สะท้อน damage มีนะครับ มีสะท้อน damage ลดค่าความเสียหายครับผม สไปค์นะครับ เป็นตัวที่แชร์หมวดตู้เย็นเดินได้เรานี่เองนะครับ สร้างความเสียหาย สองร้อยสามสิบ ของพลังโจมตีหนึ่งตัวนะครับ แช่แข็งสอง turn นะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบ เมื่อ turn ของ debuff นี้สิ้นสุดลง สร้างความเสียหายแช่แข็งโดยไม่นับพลังป้องกัน
ก็หนูโทรหาแม่ดิ
อืม
โทรหาแม่ให้หน่อยดิ
ว่ามึงดี เดือบ้า
โอ้หมูย่างมีไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับทำการย้ายห้องนิดหน่อยนะครับ พอดีน้องมานะครับ ต้องขอทำการย้ายห้อง นะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมด แช่แข็งเป้าหมายในอัตรากำหนด สอง turn turn ความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อ turn ของ debuff นี้สิ้นสุดลง สร้างความเสียหายแช่แข็งโดยไม่นับ ศัตรู แช่มั่ว ได้รับต้านทานนานสอง turn นะฮะ เพิ่มอัตรา critical ให้แก่ ก็ติดสถานะนะครับ ก็ใครมี spike ก็ไปยืมได้นะครับ สู้ไฮด้ามังกรนะครับ ก็ได้ คิดนะครับ
I'll show you the power of darkness.
สร้างความเสียหายทางทางกายภาพ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้แก่หนึ่งตัวจำนวนสองครั้ง และทำให้ติดสถานะ dead เมื่อติดสถานะ dead หากเป้าหมายมีต้านทาน debuff จะเปลี่ยนเป็นค่าความเสียหายร้อย ของพลังโจมตีแทน หากติดสถานะ dead สองครั้ง เป้าหมายตายทันทีโดยไม่สนพลังไม่สนจำนวน turn นะครับ สร้างความเสียหายสองร้อยของเอ่อ ให้กับศัตรูสามตัวและทำให้ติดสถานะ dead หากเป้าหมายนั้นมีต้านทาน debuff จะเปลี่ยนเป็นร้อยก็เหมือนอันนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ท่าหมู่ อันนี้ก็ฟื้นฟู เอช พี ขึ้นมาครับ ตามตัวเซี่ยวจัดการได้นะครับ แล้วถ้าตายจะเป็นอมตะสาม turn นะครับ และโจมตีแรงครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับของเรานะครับ เราก็ผมก็จะมารีวิว
Wish to fight?
สี่จักรพรรดิวันหลังนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ลาไปก่อน